สวัสดีครับ พบช่องบุญหลายมาแว้วๆ นะผม วันนี้เป็นวันหยุดนะครับผม ก็เลยมาเที่ยวแวะเล่นที่บ้านคุณยายแสงนะครับ วันนี้มาทำธุระนะครับผมนะครับ แล้วก็มาดูบ้านคุณยายแสงด้วยนะครับผมนะครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับ เราก็แวะมานะครับผม แวะมาดูบ้านยายแสง แล้วก็มาดูบุญรอดนะครับผม บุญรอดแล้วก็แพะแล้วก็น้องหมานะครับผมนะครับ นี่นะครับผม บ้านคุณยายแสงร่มรื่นน่าอยู่นะครับผมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาตามไปดูน้องหมานะครับ แล้วก็บุญรอดนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ข้างในบ้านก็จะเป็นผักบุ้งไข่ตุ๋นแล้วก็ต้นขิงนะผมนี่ อันนี้จะอยู่สามตัวนี้จะอยู่ในบ้านนะครับผมนะครับ จะเฝ้าบ้านข้างในนะครับ ส่วนตัวที่เหลือจะอยู่คอกข้างนอกนะครับผมนะครับ ก็จะพามาชมดูบริเวณรอบๆ บ้านของคุณยายแสงนะครับผม ร่มรื่นน่าอยู่นะครับผมนะครับ นี่ลาดปูนหมดแล้วนะครับผมนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นคอกของบุญรอดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับผม นี่นะครับผม ที่เราตากผ้านะครับผม บุญรอด บุญรอดสุดสวยนะครับผม สวยสุดเลยนะครับผม บุญรอดก็นำโชคนะครับผม รอด สวยแล้วนะครับ บุญรอดสวยนะครับ จะพาไปดูน้องแพะนะครับผม แพะสองตัว ตัวใหญ่มากเลยนะครับผมนะครับ หลังจากที่ไม่ได้กลับมาได้ประมาณเกือบหลายเดือนแล้วนะครับผมนะครับ
2-3 เดือน
นี่นะครับ หลายเดือนอยู่เนาะยายเนาะ ถ้ามีเวลาว่างก็จะแวะเข้ามาเล่นนะครับ มาถามไถ่นะครับ ไปดูบริเวณรอบๆ นะครับ นี่นะครับ แพะตัวใหญ่แล้วนะผม นี่ ยังสวยเลยนะผม เป็นคอกจะแบ่งเป็นพักนะครับผม นี่ อันนี้เป็นคนละตัวเลยนะผม ที่นอนคนละตัวเลยนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ สวย แพะ อะไรลูก หึ อะไรจ๊ะ แพะตัวใหญ่สวยมากเลยนะผม สะอาดสะอ้านนะครับผม นี่ นี่ ไหนดูดหาอะไรนั่น ไหนก็เล็มกินกระถินนะครับผมนี่ เขาจะเล็มกิน เขากินอะไรเนาะยายเนาะ กินเบิดเลยเนาะ แม่น ตอนน้อยๆ นี่กินยากเด้อนี่ พอใหญ่มากกินเบิดเลย นี่ครับ ก็จะมีหญ้านะครับผม มีหญ้า มีต้นกระถินนะครับผม ส่วนบุญรอดก็กับนำโชคก็กินกระถิน กินกล้วย กินหญ้านะครับผม นี่คอกที่นอนของบุญรอดนะผม สะอาดสะอ้านนะครับผมนะครับ นี่นะครับผม อันนี้จะเป็นคอกของบุญรอดแล้วก็นำโชคนะครับผม แต่ก่อนจะอยู่คนละฝั่งนะครับผม เดี๋ยวนี้เอามาอยู่ด้วยกันนะ เพื่อที่จะไม่เหงา บุญรอดสวยแล้วนะครับผม
เอาต้มนัว นัว นัวบ่
ฮะ ยายมีอันนี้บ่ล่ะ ยายกินอยู่บ่ บ่
มันหลายนะ มีแต่กิน
บ่ กินอยู่ นี่ ยายเก็บฟักไว้ให้ไปกินนะผมที่ทำงานนะครับผม มีฟักแล้วก็ มะละกอนะครับผมนะครับ นี่ วันนี้บรรยากาศดีนะผมครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นน้องคอกน้องหมาหมานะครับผม อันนี้ก็จะอยู่คนละตัว อันนี้อยู่กัน3ตัวนะครับโอลิฟ โอลิฟโอลิฟ โอลิฟจ้า นี่โอลิฟ ทำ นี่ลูก อันนี้3ตัวอีก3ตัวไปไหนเนาะ อันนี้อีกตัวอันนี้น่าเป็นตัวใหม่ อันนี้ตัวใหม่ นะบงบงบงไข่ตุ๋น นี่นะครับผมอันนี้ทางเข้า ของบ้านของคุณยายแสงนะครับเราจะพาไปดูยายแสงปลูกฟักไว้นะครับผมอยู่บนหลัง บ้านนะครับผมนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น ฟักนะครับผมเป็นฟักแล้วก็ เลยไปอีกก็จะเป็นป่าหญ้านะครับผมนี่ก็จะเป็น ยายแสงจะแบ่งโซนนะผมอันนี้จะเป็นโซนนี้จะเป็น น้องหมานะครับอันนี้โซนนี้ก็จะเป็นคอกบุญรอดแล้วก็นำโชคนะครับส่วนคอกนี้ก็จะเป็นคอกน้องแพะนะครับผม นี่น้องแพะ แพะมีอยู่2ตัวนะผมนะครับ นี่2ตัวตัวผู้กับตัวเมียนะครับผม บรรยากาศดีมากนะครับผมนะครับ ฟักก็ลูกเยอะนะครับผมนะครับฟักดกมากเลยนะครับผม ครับนี่เครือฟัก สวยงามเลยนะผม นี่ ดกๆเลยนะครับ ดกมากจริงๆนะผมบูอันนี้ลูกใหญ่มากเลยนะครับผม นี่ เพื่อที่จะไม่ให้มันห้อยตกลงมานะครับผม อันนั้นก็ลูก ฟัก ลูกหนึ่ง ใหญ่ๆเลยนะครับผมนี่ฟัก ใหญ่ทั้งนั้นเลยข้างบนก็จะเป็น หญ้านะผมป่าหญ้านะครับผมนี่ อันนี้ปลูกอ้อยนะครับ หญ้าสวยนะครับผมหญ้าสวยมากเลยนะครับ ทำเลบรรยากาศดีมากนะครับผมบ้านคุณยายแสงนะครับ วันนี้ท้องฟ้า เหมือนจะครึ้มๆนะครับช่วงนี้หน้าฝนพายุอาจจะเข้าบ่อยนะครับ อ๋ออันนี้มี ต้นอะไรนะต้น พริกหรือเปล่า น่าเป็นใบแมงลักนะครับผมใบแมงลัก บุญรอด อร่อยไหมลูก ดู กินอย่างอร่อยเลยนะครับผม แซ่บบอ แซ่บบอ อร่อย ไหนหนูอยากพูดเหรอลูก หึ หนูจะพูดอะไรลูก อันนี้กล้วยนะครับ บุญรอด ตอนนี้บุญรอดสวยแล้วนะครับผมนะครับ สวยงามมากเลยบุญรอดนะครับ เริ่มโตนะครับผม โตสวยขึ้นนะครับ จำได้ไหมเนาะ น้องบุญรอดคิดถึงนะลูก นำโชค นำโชคโตเท่ากับบุญรอดแล้วนะครับผมนะครับ แผลก็หายหมดแล้วบุญรอดนะครับ แต่ก่อนบุญรอดแผลจะเต็มตัวนะครับผมนะครับ ตอนนี้หายดีแล้วสวยนะครับผม บุญรอดกลายเป็นสาวสวยแล้วนะครับผมนะครับ แล้วก็นำโชคก็จะโตเท่าบุญรอดแล้วนะครับ อ้วนอุดมสมบูรณ์นะครับผม ไม่ได้มาถ่ายบุญรอดนานแล้วนะครับผม แม่ๆ FC ก็อยากจะรู้ว่าบุญรอดเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้บุญรอดสวยนะครับผมนะครับ สีผิวสวยงามแล้วก็อ้วนนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับผมนะครับ นี่ ดูสีผิวเขาสวยมากนะครับผม บุญรอดนะครับผม อยู่กับนำโชคข้างในนะครับผม แต่ก่อนนำโชคจะอยู่ตรงคอกตรงนี้นะครับผม นี่แต่ก่อนนำโชคอยู่ตรงนี้ แล้วบุญรอดอยู่ตรงนู้นนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ได้ไปอยู่ด้วยกันนะครับผม จะได้ไม่เหงานะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยมาเที่ยวหายายแสงนะครับ มาดูบ้านคุณยายแสงนะครับ หลังจากนี้ ผมก็จะขอตัวกลับนะครับแม่ๆ นะครับผมนะครับ ทางเข้าก็จะปลูกต้นฟักนะครับผมนะครับ นี่เครือฟักข้างหน้านะครับ มีกล้วยหอมด้วยนะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดเป็นกำลังใจให้กับช่องบุญหลายมาแววด้วยนะครับแม่นะครับผม รักกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผม ถ้าอยากมีคนคอยเทคแคร์ กดแชร์กดไลค์นะครับผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุญหลายมาแววนะผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย